สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Beam and Bam Channel อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Harry Potter เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงตัวละครที่มีชื่อว่า Dobby หรือว่าน้องเอลฟ์ของเรานั่นเอง ซึ่งทุกคนจะเห็นเอลฟ์ที่แบบคอยช่วยเหลือ Harry Potter ตลอดเลยเนาะน้อง Dobby อ่ะน้องจะเป็นเอลฟ์ที่คอยช่วยเหลือแก๊ง Harry Potter มาตลอด แล้วน้องก็รัก Harry Potter มากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนที่น้องจะเป็นอิสระเนี่ย Dobby เคยเป็นทาสของบ้านมัลฟอยมาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะทุกคนต้องรอติดตามกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยจ้า
ชีวประวัติ Dobby รับใช้ตระกูลมัลฟอย Dobby เป็นเอลฟ์อาศัยอยู่ในคฤหาสน์มัลฟอย รับใช้ลูเซียส มัลฟอย นาร์ซิสซ่า มัลฟอย และบุตรชายคนเดียวของเขาเดรโก มัลฟอย พวกเขาดูแล Dobby ด้วยความโหดร้าย และมักจะลงโทษ Dobby หนักๆ เมื่อ Dobby ทำอะไรไม่ถูกใจพวกเขา Dobby ถูกคุกคามหลายครั้งระหว่างที่เขารับใช้ครอบครัวมัลฟอย Dobby เคยบอกกับแฮร์รี่ พอตเตอร์ว่าเขาคุ้นเคยกับการถูกขู่ฆ่า เพราะเขาถูกครอบครัวมัลฟอยขู่ฆ่าถึงวันละ5ครั้ง แม้ว่า Dobby จะทำตามที่พวกเขาบอกเสมอ แต่ Dobby ก็รู้ว่าพวกมัลฟอยจะไม่มีวันพอใจ และ Dobby ต้องการจะเป็นอิสระจากพวกเขา ช่วงห้องแห่งความลับเปิดอีกครั้ง Dobby รู้แผนการที่ห้องแห่งความลับจะเปิดอีกครั้งตอนที่แฮร์รี่ พอตเตอร์ขึ้นปีที่2 น่าจะเป็นเพราะพวกมัลฟอยไม่ใส่ใจและมองว่า Dobby เป็นทาสที่ไม่สำคัญ พวกเขาคิดว่าเอลฟ์ประจำบ้านจะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้านาย และไม่เคยเชื่อว่าเอลฟ์ประจำบ้านจะเข้ามายุ่งในเรื่องแบบนี้ Dobby ตัดสินใจไปที่บ้านของเดอร์สลีย์เพื่อเตือนแฮร์รี่ว่าอย่ากลับไปที่โรงเรียน เขาทำทุกวิถีทางจนพวกเดอร์สลีย์ขังแฮร์รี่เอาไว้ในห้องนอน Dobby มั่นใจว่าแฮร์รี่จะไม่สามารถกลับไปที่ฮอกวอตส์ได้ แต่สุดท้ายแล้วรอน เฟร็ด และจอร์จก็เข้ามาช่วยแฮร์รี่จนเป็นอิสระ และพวกเขาก็สามารถกลับไปที่ฮอกวอตส์ได้ เมื่อ Dobby ได้ยินว่าแฮร์รี่กลับไปที่ฮอกวอตส์ได้ ทำให้เขาตกใจมากจนปล่อยให้อาหารเย็นของพวกมัลฟอยไหม้โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเขาก็ถูกลงโทษ เมื่อ Dobby รู้ว่าเขาไม่สามารถห้ามแฮร์รี่ให้กลับมาที่ฮอกวอตส์ได้ Dobby จึงตัดสินใจใช้แผนที่เสี่ยงอันตรายที่สุด ด้วยการโจมตีลูกบลัดเจอร์ระหว่างแข่งขันควิดดิช โดยหวังว่าการทำแบบนี้จะส่งแฮร์รี่ พอตเตอร์กลับไปที่บ้านเดอร์สลีย์ได้ แผนการของ Dobby ก็ไม่สำเร็จ เพราะมาดามพอมฟรีย์พยาบาลประจำโรงเรียนสามารถแก้ไขอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่ได้ทันที ถึงแม้ว่ากิลเดอรอย ล็อกฮาร์ตจะทำให้กระดูกแขนขวาของแฮร์รี่หายไปทั้งหมด แต่มาดามพอมฟรีย์สามารถปลูกขึ้นมาใหม่ได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาทั้งคืน ขณะที่แฮร์รี่นอนพักอยู่ที่ห้องพยาบาล Dobby ก็ปรากฏตัวและยอมรับการกระทำของเขา ทำให้แฮร์รี่โกรธจนขู่ว่าจะบีบคอเขา Dobby ขอร้องให้แฮร์รี่ออกไปซะ แต่ Dobby ดันบังเอิญเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับห้องแห่งความลับที่เคยเปิดขึ้นมาก่อนเมื่อ 50 ปีที่แล้ว แฮร์รี่ต้องการรู้ว่าใครเป็นคนเปิดมันครั้งสุดท้าย แต่ Dobby ปฏิเสธที่จะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมและหายตัวไปเมื่อได้ยินว่ามีคนมา อิสรภาพของ Dobby ใกล้สิ้นปีที่ 2 ของแฮร์รี่พอตเตอร์ ลูเซียส มัลฟอยมาที่โรงเรียนกับ Dobby เพื่อดูว่าอาจารย์ใหญ่อัลบัส ดัมเบิลดอร์กลับมาจริงหรือไม่ เมื่อแฮร์รี่รู้ว่า Dobby เป็นทาสของมัลฟอย แฮร์รี่จึงวางถุงเท้าข้างหนึ่งไว้ในไดอารี่ของทอม มาร์วโล ริดเดิลแล้วยื่นให้กับลูเซียส มัลฟอย ลูเซียสเปิดไดอารี่และพบถุงเท้าของแฮร์รี่อยู่ข้างใน เขาจึงโยนมันออกไปให้ Dobby แต่การกระทำนี้ทำให้ Dobby เป็นอิสระจากพวกมัลฟอย ช่วงการประลองเวทไตรภาคี ในภารกิจที่ 2 ของแฮร์รี่พอตเตอร์ Dobby ยังเป็นคนขโมยหญ้าเหงือกปลาในห้องของเซเวรัส สเนปมาให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อให้แฮร์รี่พอตเตอร์หายใจใต้น้ำได้อีกด้วย ในช่วงปีที่ 5 ของแฮร์รี่พอตเตอร์ เมื่อโดโลเรส อัมบริดจ์สั่งห้ามการรวมกลุ่มต่างๆที่ฮอกวอตส์ แฮร์รี่พอตเตอร์ตัดสินใจถาม Dobby ว่าพอจะรู้สถานที่ลับที่จะรวมกลุ่มกองทัพดัมเบิลดอร์ได้หรือไม่ Dobby บอกเขาถึงห้องต้องประสงค์และวิธีการเข้าไป เพื่อให้แฮร์รี่สามารถจัดการประชุมกองทัพดัมเบิลดอร์ได้ ในช่วงปีที่ 6 ของแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์เคยสั่งให้ Dobby และครีเชอร์ไปสอดแนมเดโก มัลฟอยว่าเขาทำอะไรในห้องต้องประสงค์ แต่ตอนที่ออกคำสั่งนั้น ครีเชอร์ได้ดูถูกแฮร์รี่และบอกว่าเดโกเป็นเจ้านายที่ดีกว่า Dobby สู้กับครีเชอร์และทำให้ฟันของครีเชอร์หักไปหลายซี่ Dobby บอกครีเชอร์ทั้งน้ำตาว่าแฮร์รี่เป็นพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ และมัลฟอยไม่ใช่เจ้านายที่ดีสำหรับเอลฟ์ประจำบ้าน Dobby รู้สึกว่าการที่ได้ช่วยเหลือแฮร์รี่เป็นเกียรติมาก คฤหาสน์มัลฟอยและการตายของ Dobby ในขณะที่แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ถูกจับกุมโดยเฟเรเนียน เกรย์แบ็กมาที่คฤหาสน์มัลฟอย พวกเขาแยกแฮร์รี่และรอนไปขังไว้ในคุกใต้ดิน พวกเขาไปพบกับดีนโทมัส ลูน่า โอลิแวนเดอร์ และกิฟฮุกก็ถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินของคฤหาสน์มัลฟอยเช่นกัน ส่วนเฮอร์ไมโอนี่ถูกเบลลาทริกซ์ลากไปสอบสวนและทรมาน เมื่อได้ยินเสียงร้องของเฮอร์ไมโอนี่ด้วยความเจ็บปวด รอนและแฮร์รี่กระวนกระวายใจมาก แฮร์รี่ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากกระจกสองทางที่ซีเรียส แบล็กให้เขาไว้เมื่อหลายปีก่อน เขามองเห็นดวงตาสีฟ้าครามมองมาที่เขา แฮร์รี่ได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าของดวงตานั้นก็คืออัลเบอร์ฟอร์ด ในไม่ช้า อัลเบอร์ฟอร์ดได้ส่ง Dobby มา Dobby ปรากฏตัวขึ้นที่ห้องใต้ดิน และพาลูน่า ดีน มิสเตอร์โอลิแวนเดอร์ ออกจากห้องใต้ดินไปที่กระท่อมเปลือกหอยของบิลและเฟอร์เดอรากู จากนั้นเขาก็กลับมาอีกครั้งเพื่อช่วยแฮร์รี่พอตเตอร์ Dobby กลับมาในขณะที่เฮอร์ไมโอนี่ถูกเบลลาทริกซ์เอามีดจี้คอเพื่อให้แฮร์รี่และรอนยอมจำนน Dobby ตัดสินใจปล่อยโคมระย้าข้างบนตกลงมาใส่เบลลาทริกซ์ แฮร์รี่คว้าไม้กายสิทธิ์จากเดโก มัลฟอยและจัดการกับเกรย์แบล็กก่อนที่แฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ กิฟฮุก และ Dobby จะจับมือกันและพากันหายตัวไปที่กระท่อมเปลือกหอย ขณะที่หายตัวจากคฤหาสน์มัลฟอย แฮร์รี่สังเกตเห็นว่าเบลลาทริกซ์ขว้างมีดใส่กลุ่มของพวกเขา แต่แฮร์รี่ไม่แน่ใจนักว่ามีดจะไปทางไหน เมื่อไปถึงกระท่อมเปลือกหอย แฮร์รี่พบว่า Dobby ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการขว้างมีดของเบลลาทริกซ์ แฮร์รี่พยายามหาคนมาช่วย Dobby แต่ในที่สุด Dobby ก็เสียชีวิตในอ้อมแขนของแฮร์รี่ ใบหน้าของเขาจ้องมองแฮร์รี่ ยิ้มแย้มแจ่มใส และคำสุดท้ายที่เขาพูดก่อนจะเสียชีวิตคือ แฮร์รี่ พอตเตอร์ ศพของ Dobby แฮร์รี่เศร้าใจมากจึงตัดสินใจขุดหลุมฝังศพ Dobby ด้วยมือโดยไม่ใช้เวทมนต์ รอน วิสลีย์ ดีน โทมัสก็เข้ามาช่วยด้วย พวกเขาวางร่างของ Dobby ในหลุมศพ มอบถุงเท้า รองเท้าและหมวกให้เขา ลูน่า เลิฟกูดขอบคุณที่เขาช่วยเหลือเธอ และคนอื่นๆ คนอื่นๆก็เข้ามาร่วมไว้อาลัยให้กับ Dobby ในขณะที่แฮร์รี่ใช้ไม้กายสิทธิ์เดิมของเดโกแกะสลักคำว่า Here lies Dobby a free elf ไว้บนหินเหนือหลุมศพของ Dobby ลักษณะทางกายภาพของ Dobby Dobby เป็นเอลฟ์ประจำบ้าน มีรูปร่างเตี้ยกว่ามนุษย์มาก ยืนได้เพียง3 ฟุตครึ่ง เขามีตาสีเขียวเหมือนลูกเทนนิส จมูกยาวเหมือนดินสอ หูแหลมเหมือนค้างคาว ก่อนที่เขาจะได้รับอิสรภาพ เขาสวมปลอกหมอนคลุมร่างกาย ต่อมาที่ฮอกวอตส์เขาสวมจัมเปอร์ กางเกงขาสั้นและถุงเท้าที่ไม่ตรงกัน บุคลิกภาพและลักษณะนิสัย Dobby เป็นเอลฟ์ประจำบ้านที่ซื่อสัตย์และกล้าหาญ เขาเต็มใจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายเมื่อรู้ว่าเขาควรจะทำ เขาภักดีต่อเพื่อนไม่กี่คนที่เขามี เขาคิดว่าตัวเองเป็นเอลฟ์ประจำบ้านนี่เป็นสิ่งที่ดี แม้ว่าเอลฟ์ประจำบ้านคนอื่นๆจะละอายเมื่อถูกประกาศว่าเป็นเอลฟ์ประจำบ้าน แต่อย่างไรก็ตาม เขาเป็นคนที่ขยัน เมื่อเขาไปทำงานที่ฮอกวอตส์ เขาปฏิเสธข้อเสนอของดัมเบิลดอร์ที่จะให้เงินเขา10 แกเลียนต่อสัปดาห์ และหยุดทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาเลือกเพียง1แกเลียนต่อสัปดาห์ และหยุด1วันต่อ1เดือนเท่านั้น เขาอธิบายให้แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ฟังว่าเขาชอบอิสระมาก แต่เขาชอบทำงานมากกว่า Dobby คิดว่าแฮร์รี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา
ค่ะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะ Dobby เนี่ยก็เป็นน้องเอลที่โอ้โหเรียกได้ว่ารัก Harry Potter มากๆเลย และสุดท้ายน้องก็ได้เป็นอิสระนะคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Beam and Bam Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ